สวัสดีค่ะ พบกับก้องอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก้องจะพามาอัปเดตดอกชมจันทร์ที่ก้องได้ปลูกไว้ค่ะ ก้องจะมาเก็บดอกตูมค่ะ เอาไป ลวกกินกับน้ำพริกค่ะ เพราะว่าเขามีไม่เยอะ ถ้ามีเยอะก็เดี๋ยวก้องจะเอาไป ผัด กับน้ำมันหอย ดอกชมจันทร์มีสารอาหารหลากหลายชนิดเลยนะคะ เช่น ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส วิตามินต่างๆ เช่น วิตามิน บี วิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม แล้วก็ไขมันต่ำด้วยนะคะ ดอกชมจันทร์มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ ถ้า ใครธาตุหนักก็ กินได้ทั้ง อ๋อเกสรเลยนะคะ แต่ถ้าใครธาตุเบาเนี่ยก็ต้องเอาเกสรออก แต่ก้องธาตุหนักก้องจะกินทั้งดอกอย่างนี้เลยค่ะ ทั้ง อ๋อขั้วเกสร ทั้งเกสรที่อยู่ในดอกนี่เลยค่ะ หลังจากที่ก้องได้ปลูกทำคลิปปลูก ก่อนหน้านี้นะคะเนี่ยเขาเป็นชุดแรกอะค่ะที่ออกดอกให้ได้กินกัน นี่ค่ะดอกนี้ ดอกเขาบานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้มาเก็บเขาก็เลย ดอกก็ร่วง แต่ ตรงขั้วเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรคลุขั้วไหม ถ้า ก้องเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ตรงขั้วเขาเนี่ยก้องไม่มั่นใจว่าเขาจะโตขึ้นเป็นมีเมล็ดพันธุ์ให้เก็บหรือเปล่า ก็ต้องมารอมารอดูอีกทีค่ะ นี่ค่ะดอกที่บานก็ยังกินได้อยู่นะคะ แต่ถ้าบานมากๆเนี่ยก็คง ก็คงกินไม่อร่อยแล้วแหละ ก้องก็จะหาไม้มา กิ่งไม้มาพาดให้เขาเลื้อยๆขึ้น ดอกก็เอ่อเริ่ม มีออกมาให้ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ ดอกชมจันทร์เนี่ยที่เขามีชื่อว่าดอกชมจันทร์อาจเป็นเพราะว่า ตอนเช้าเนี่ยค่ะเขาจะ เป็นดอกตูม ตอนกลางคืนก็บาน อันนี้กล้องถ่าย ตอนสายๆนะคะ แปดโมงกว่าๆ แปดโมงเช้า ดอกตูมก็ยัง ตูมอยู่ เวลานี้ห้าโมงเย็นค่ะ ดอกเขาเริ่มบานแล้ว บานหน่อยๆ ดอกเขาสวย สวยเลยทีเดียวล่ะค่ะ ดอกสีขาว นี่กล้องก็ ซูมเข้าไปแต่ กล้องซูมเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ ตอนนี้ เวลาห้าทุ่มครึ่งค่ะ ดอกบาน น่าจะบานเต็มที่แล้วนะคะ หรือ สามารถบานได้อีก เพราะเขาต้องชมจันทร์ตอนกลางคืน ฮี ค่ะ คลิปนี้ก้องขอนำเสนอเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ